ต่อไปนี้เราอาศัยข้อมูลจากแหล่งที่เป็นทางการ
ค่ะ
เราอาศัยข้อมูลข่าวสารที่เป็นทางการจากกองทัพบกกองทัพเรือเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะที่ยืนยัน
และถ้าเป็นตัวบุคคลก็เป็นตัวบุคคลที่มีตัวตนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นใคร
ค่ะ
มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ
อืม
แหล่งข่าวกล่าวว่าเราไม่ใช้
ค่ะ
โอเค
ไปเริ่มจากสองทุ่มสามสิบเก้าไหม
เริ่มจากสองทุ่มสามสิบเก้า
กลับมาปฏิบัติการอีกแล้วนะคะ กองทัพบกทันกระแสค่ะเพจได้มีการโพสต์ข้อความบนจอดังต่อไปนี้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้ทั้ง สิบเอ็ด พื้นที่ประกอบด้วยภูมิเผือช่องอันม้าปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องบกโดนตวนสัตตสมช่องจอมช่องสายทภูพระวิหารและพลานยาวทหารไทยยังตรึงกำลังปกป้องอธิปไตยอย่างไม่ชะล่าใจ เขาไม่ชะล่าใจ
ที่ ที่ไม่ชะล่าใจก็เพราะว่ามันมีกรณีศึกษาเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบแปดหรือ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ยี่สิบเก้ามันก็ก่อกวนมันก็ก่อกวนจนกระทั่งถึง สิบโมงเช้า
ใช่ค่ะฝั่งโน้นอ่ะ
แล้วก็เงียบหายไป
อืม
พอตกกลางคืนการข่าวของทหารไทยก็ได้ข่าวว่ามันจะกลับมาอีกแล้ว
ใช่ต้องตรึงพื้นที่ไว้ทุกจุด
ดังนั้นดังนั้นเพจของกองทัพบกที่ใช้ชื่อว่ากองทัพบกทันกระแสจึง
ประกาศให้ทราบ
เริ่มสื่อข่าวส่งความ
ค่ะ
ด้านหนึ่งก็ ก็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 เตือนกันเองเตือนกำลังพลเตือนเครือข่ายทหารเครือข่ายความมั่นคงเตรียมรับสถานการณ์
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ถือเป็นปฏิบัติการ ถือเป็น ไอ โอ ชนิดหนึ่ง
อืมบอกให้รู้เลย
นั่นก็คือฟ้องโลก
อืม
ฟ้องให้โลกรู้ด้วย
ว่าเรายังต้องตรึงกำลังใช่
มันกลับมาอีกแล้ว นะ ถัดจากนั้นตอนสามทุ่มตรง
ค่ะไทยเนวี่วอร์ชิปเรือรบราชนาวีไทยโพสต์ ช่องอานม้าอุบลราชธานีค่ำคืนนี้เฝ้าระวังอาจมีงานแก้แปลว่าอะไรอาจมีงานแก้
งานแก้ก็คืองานแก้มือ
แก้มือหมายถึงฝั่งเขาอะ
อาจมีงานแก้มือจากทางฝั่ง
กลับมา
เขมรมันอาจจะกลับมาแก้มือไง
ใช่ค่ะ
ที่ชอบอ่านม้า ระวังคืนนี้
อืมเตือนกัน
สังเกตไหมครับว่าสถานการณ์ณขณะนี้ทหารเรือกับทหารบกเนี่ย
ประสานสอดรับกันเป็นอย่างดี
เขาแตะมือกันเป็นอย่างดี
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ้าวเขาเขาผัดกันฟ้องโลกฟ้องคนไทย
อ่ะยังทำหน้าที่ต่อนะ
ขยับไปอีกทีสามทุ่มสี่สิบ
ยังทำหน้าที่แข่งขันค่ะไทยเนวี่วอร์ชิปเรือรบราชนาวีไทยโพสต์เขมรแอบปรับกำลังหลายจุดค่ำคืนนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เฝ้าระวังไว้ดีที่สุดก็เตือนกันไง
สามทุ่มสี่สิบ สามทุ่มห้าสิบห้า
ค่ะเพจเดิมนะคะช่องอานม้าตาเมือนธมปะทะแล้วมาแล้วค่ะตอนสามทุ่มห้าสิบห้า
สามทุ่มก็ตามคาด
เพิ่งเตือนไปหยกๆนะ
ตามคาด
อืม
ตามคาด
ค่ะ
เตือนช่องอานม้าปรากฏว่า
ค่ะ
เขาปะทะที่ช่องอานม้าจริงๆแต่ก็ปะทะที่ตาเมืองธมด้วย
ตามเมือนธมด้วยปะทะแล้วอันนี้
สามทุ่มห้าสิบเก้า
ค่ะเพจเดิมค่ะเรือรบราชนาวีไทยบอกว่าเขมรละเมิดสัญญาหยุดยิงแอบปรับกำลังทหารเข้าตีฐานทหารไทยช่องอานม้าอุบลราชธานีอันนี้เป็นการฟ้องเลย
สี่ทุ่มตรง Army Military Force
สำรองเพจสำรองอืมโพสต์ดังนี้นะด่วนกัมพูชาไม่ยอมจบละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกอีกครั้งล่าสุดปะทะเดือดทหารเขมรยิงปืนใส่ทหารไทยที่ช่องอานม้าตาเมือนธมเป็นการช่วยกันฟ้องไง
คราวนี้คราวนี้คราวนี้กองทัพบกทันกระแสเขา เปิดปฏิบัติการฟ้องโลกฟ้องคนไทยด้วยตัวเขาเองหลังจากที่อาศัยพี่ทหารเรือช่วยฟ้องแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ทำเพจบอกเองเลยบอกว่า
สี่ทุ่มสิบนาที
ไม่ต้องนอนตามคาดกัมพูชาละเมิดอีกแล้ว อานม้าปะทะภูมะเขือปะทะ รอติดตามสถานการณ์
อานม้า
ภูมะเขือ
และตามันทม
ตาเมือนทม อันนี้ภูมะเขือด้วยอืม
ขยับไปอีกทีสี่ทุ่มยี่สิบ
เพจเดิม Army Military Force สำรอง ด่วนปะทะเดือดที่ภูมะเขืออีกจุด กัมพูชาไม่ยอมจบละเมิดข้อตกลงหยุดยิงขนทหารเข้าตีฐานทหารไทยที่อานม้าตาเมือนธม
โอเค โอเค
ล่าสุดก็เจอภูมะเขือด้วย
สี่ทุ่มสามสิบสอง
ค่ะ
สี่ทุ่มสามสิบสอง
อ่ะ มีเพจนะคะ ด่วนกัมพูชาละเมิดข้อตกลงตามคาดเกิดการปะทะในสองจุดสำคัญอานม้าภูมะเขือ อืม
เป็นข้อความที่ปรากฏอยู่ในเพจที่ใช้ชื่อว่า Smart Strong Soldier
Smart Soldier อืม
ทหาร smart แล้วทหารก็ strong เพจนี้เป็นเพจของ เอฟ ซี Big แดง
อ่า เอฟ ซีบิ๊กแดง
จำได้นะจำได้ไหม
อ๋อ นึกออกแล้ว อืม
คราวนี้ก็ถึงรอบตัวจริงเสียงจริงอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก
ค่ะ ไม่ทนเหมือนกัน ไม่หลับไม่นอน
ไม่ทน หรือทนไม่ไหวก็ไม่ทราบ
<laughs> ไม่หลับไม่นอน
สี่ทุ่มสามสิบห้าพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กลุกขึ้นมาโพสต์ด้วยตัวเองว่า
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด ราว ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ น เขมรยิงใส่ทหารไทยที่ช่องอานม้าภูมะเขือและตาเมือน อม นั่นแหละ อืม
ห้าทุ่มยี่สิบแปด
ค่ะ
ห้าทุ่มยี่สิบแปด
อันนี้ทีมโฆษกกองทัพบกออกมาโพสต์สั้นๆ บอกว่าภูมะเขือฝ่ายไทยถูกปืนเล็กและระเบิดขว้างเข้าโจมตีฐาน
สังเกตไหมครับ สังเกตไหมครับตั้งแต่หัวค่ำยันเที่ยงคืน
อืม ไม่หยุดหย่อน
เราได้เห็นความเคลื่อนไหวเราได้เห็น ปฏิบัติการออกมาสื่อข่าวส่งความฟ้องคนไทยฟ้องโลกบันทึกว่าเป็นหลักฐาน มัดเขมรละเมิดกติกา
พอไหมหลักฐานแค่นี้
มันเป็น action มันเป็น action จากทางฝั่งทหารล้วนๆเลยนะ
ค่ะ
เราไม่เห็น action จากรัฐบาลเลย
ค่ะ
รัฐบาลทำอะไร
อืม
รัฐบาลทำอะไร
ค่ะ อ่ะ เตรียมเอาข้อมูลไปฟ้องแล้วกัน
รัฐบาลทำอะไร
ฟ้องพี่ๆทั้งหลาย
สรุปก็คือพี่ๆทหารเข้าเข้ารวบรวมพยานและหลักฐานเอาไว้เรียบร้อย
ครบแล้ว จัดแฟ้มได้เลย
สรุปรัฐบาล จะทำแค่นั่งรอรับพยานและหลักฐานรวบรวมโดยพี่ๆทหารและและเอาไปเคลื่อนไหวต่อใช่หรือไม่
ก็
พี่ๆจะไม่จะไม่ออกแรงบ้างเลยเหรอ
ก็ยังดี ก็ยังดี
ทันทีที่เมื่อคืนนี้เขาด่ากันทั้งคืนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเขาก็ด่ากันเช็ด
ค่ะ
รัฐบาลทำอะไร
อืม
จะทำตอนกี่โมงประมาณนั้น
อืม
คิดจะสื่อข่าวส่งความคิดคิดที่จะบอกประชาชนรายงานประชาชนไหมว่ามันได้เกิดอะไรขึ้น
อืม
คิดจะบอกประชาชนไหม
อืม
ทำกันอย่างนี้ละเมิดกันอย่างนี้รัฐบาลจะทำอะไรอย่างไรต่อไป
คือมันชัดมากอ่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
มาละ